สวัสดีครับทุกทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมก็มาอยู่ใน map ที่ชื่อว่า Digging Simulator นะครับ ก็ มันเป็น map ที่แบบไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ แต่ก็วิธีเล่นก็จะคล้ายๆ เอ้ยคล้าย จะจะเหมือนกับ Treasure Simulator Treasure Treasure Hunt Simulator นะครับ ก็แบบแบบนี้นะครับ ก็มันไม่ได้มีสมบัตินะครับ มันไม่ได้มีกล่องสมบัติให้หา มันจะให้หาเป็นก้อนหินนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันจะแบบเล่นออกจะง่ายกว่านะครับ แต่ อืม เรียกว่าอะไรอะกระเป๋าอะกระเป๋ามันจะเต็มค่อนข้างเร็วนะครับ ตอนแรก ก็แบบที่แล้วก็น่าจะเป็นแบบนี้นะครับไอ ไม่ใช่ไอ Treasure Hunt นะครับ เนี่ยครับไปก็เต็มแล้ว โอเคครับ ก็ให้เรานะครับขุดลงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วมันก็แบบอาจจะเจอหินเองนะครับ ก็มันก็ขุดแบบเร็วนะครับ ออกจะเร็วกว่าไออันนั้นนะครับ ก็หินนะครับ หน้าตามันก็จะเป็นแบบเหมือนทรายธรรมดานะครับ แต่มันจะมีเป็นเหมือนเม็ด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 ติดนะครับ แล้วก็นี่ครับเลื่อนได้แค่หนึ่งนะครับ นี่ครับ แล้วมันก็ได้เงินมาห้าบาทเลยนะครับ ก็วิธีเล่นก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ไอ้คำว่า to surface นะครับ นี่นะครับ มันให้แบบเราแบบว้าวขึ้นข้างบนนะครับ มันแบบเอ่อขึ้นไปยังพื้นดินนะครับ มันผมคิดว่าน่าแปลประมาณนั้นนะ ก็พอเรามีเงินพอแล้วเราก็ให้มาอัปเกรดตรงนี้ครับ shop นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบกระเป๋านะครับไว้เก็บนะครับ ก็ อันนี้คือพลั่วนะครับ เป็นแบบ tools นะครับ นี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวขอเวลาไปฟาร์มตังค์แป๊บนึงนะครับ ผมจะ เอ่อ ซื้อไอ อันนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้นะครับ โอเคครับ แป๊บนึงครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้ผมมีเงินหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทแล้วนะครับ ก็ผมจะมาซื้ออันนี้นะครับ นี่ครับ ก็ซื้อไปนะครับ โอเค ก็แบบนี้มันแบบมันแบบชื่อชื่อมันซ้ำๆกันหลายแบบนะครับ เอ้ยทำไมผม ก็แบบนี้ชื่อมันจะมีแบบหลายๆแบบนะครับไอ้ครับชื่อ Digging Simulator นะครับ ก็ เอ่อหน้าปกแบบมันจะเป็นเหมือนเป็น หีบสมบัตินะครับ ก็เดี๋ยวผมหารูปให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไง นี่นะครับ หน้าปกแบบมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ก็โอเคนะครับ ก็ผ่านไปประมาณสิบนาทีนะครับ ผมมีเงินอยู่ตอนนี้สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทนะครับ ก็ผมจะไปอัปเกรดของนะครับ ดูซิว่าอัปเกรดอะไรบ้าง ก็อัปเกรดแบบนี้นะครับ แล้วก็ พวก อันนี้ อันนี้ซื้อหรือยัง อันนี้ก็ อ้าวใช้ได้ซื้ออันนี้นะ อันนี้ก็ซื้อได้แล้วนะครับ อันนี้ก็ซื้อไป โอเคครับ ตอนนี้กระเป๋าผมเต็มยี่สิบห้านะครับ แล้วก็ผมมีที่ขุดอันใหม่นะครับ ก็ นี่คือที่ผมขุดเอาไว้นะครับ ผมขุดเอาไว้สองรูครับ อันนึงเป็นรูตื้นนะครับ ก็ลงไปมันถึงแค่นี้นะครับ ก็อีกอันนึงครับ เป็นรูลึกนะครับ นี่นะครับ ก็ผมสร้างทางแบบทางลึกลับซับซ้อนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ <laughs> นี่ แล้วก็ไม้ที่ถึงผมขุดตอนนี้นะครับ ก็นี่คือหินนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเก็บเงินนะครับ ครับ ก็ เอ่อ ผมจะขุดอันนี้ให้หมดเลยแล้วกัน ก็เดี๋ยวรอกระเป๋าเต็มอีกครั้งหนึ่งอ่ะ ทางตัน ก็มันทางตันนะครับ ก็ถ้าเกิดทางตันทำไงเราก็ต้องเลี้ยวทางครับ ก็ มันจะเป็นแบบนี้ครับ แต่ว่าก็ปัญหาของแบบแนวแบบนี้นะครับ ก็คือกระเป๋าครับ มันคือสิ่งที่น่ารำคาญที่สุดครับ โอเค ก็ผมตรงไปหรือเลี้ยวตรงไปแล้วกัน เต็มดิเห็นไหมครับ ก็คือแบบเราขุดอยู่ดีมันเต็ม <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ไปขาย ก็เออ เอาต่ออีกแป๊บนึงแล้วกัน ขุดไปเรื่อยๆ ขุดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมจะหาหินอีกสักสองสามอันก็ได้นะครับ แล้วผมก็จะปิดคลิปแล้วกัน โอเคครับ โอเค วิ่งลึกลับซับซ้อนครับ ก็งั้นผมเลี้ยวแล้วกัน เดี๋ยวผมกลัวเจอทางตันอีกนะครับ ผมเจอทางตันมาสามรอบแล้วนะครับ ตันก็คือแบบตันเราไปชนแบบชนมุมนะครับ แล้วมันก็จะขุดต่อไม่ได้นะครับ ก็ หินเออหิน ก็ระหว่างทางผมเจอหินไปเยอะมากนะครับ จะบอกไว้ก่อน เต็ม ก็ผมน่าจะเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> ก็ขอเวลาแป๊บนึงครับ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ หน้าจอ ก็ผมแนะนำให้ปรับเป็นโหมดเดิมแบบนี้ดีกว่านะครับ มันจะแบบลดการแบบมันติดบั๊ก อะไรอะหันมุมกล้องไม่ได้นะครับ มันเป็นบั๊กอะไรกันไม่รู้ นะครับ ก็มันปรับจากตรงไอ้ รูป Roblox นะครับ รูปเกมนะครับ อ่าโอเคครับ ผมเจอหินละ ก็ตอนนี้ผมขุดมาอยู่ความลึกที่หนึ่งร้อยสิบสี่นะครับ อ้าวเจออีกแล้วเหรอ ก็มันดูจากไหน เอ้า <laughs> เจอหินรัวๆเลยครับ ก็มันดูจากไหนอะครับ มันดูจากนี้ครับ ไอมันจะเขียนอยู่ข้างบนหัวเรานะครับ ก็ไอตรงที่มันเป็น death meter นะครับ ก็ไอปุ่มเดินแบบนี้นะครับ มันปรับจากตรงนี้ครับ setting ครับ นี่ครับ แล้วก็ปรับเป็นแบบไหนก็ได้ครับ แล้วมันก็จะกลายเป็นแบบไหนนะครับ ก็แล้วก็ปรับเป็นแบบอื่นก็ได้นะครับ ก็ผมจะใช้อันที่เป็นคลาสสิกนะครับ อันนี้มันแบบใช้ง่ายสุดแล้วนะครับ ก็มันไม่ได้ใช้ยากเกินไปไม่ได้ใช้ง่ายเกินไปแล้วผมก็ถ่ายอันนี้นะครับ ก็มันป้องกันการหน้าจอล็อกนะครับ ได้ดีดีมากนะครับ ดีมาก ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ก็บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย